หมาหาย หมาหายไปไหนวะ โอ้ย ดูดหาย ดูดหายไปไหนวะดูด โอ้ย น้อนมาแอบ แม่ไม่เห็นใช่ไหม เอ้ย น้อนมาเล่นซ่อนแอบ จ๊ะเอ๋ เล่นซ่อนแอบ ขาดำๆ เนี่ย แยะ แยะ <laughs> มันไปเล่นซ่อนแอบมา เดี๋ยวแม่เห็น เดี๋ยวเห็นว่าน้อนไปเล่นน้ำมา โอ้ย แม่เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมแม่ อุ้ย น้องเนียนไหมด่ะ น้องแอบเนียนไหมด่ะ <laughs> นึกว่าหายไปไส หมาเอ้ย เอ๊ะ น้องไปไหนนะ ไซม่อนไปไหนนะ เฮ้ย น้อนไม่พูดเดี๋ยวแม่รู้ว่าน้องแอบอยู่นี่ บักน้อนไปไหนนะ บืนเห็นบักน้อนไหมบืน บืนเห็นมันไหม บืนมึงอย่าปาดนะบืน เดี๋ยวแม่เห็น เห็นน้อน พี่ที พี่ทีเห็นน้องไหม ถ้ามึงอย่าบอกแม่นะพี่ที เดี๋ยวกูจั่วมึงนะ ถ้ามึงบอกแม่ว่ากูอยู่ในเนี้ย <laughs> โอ้ย หมาเอ้ย ไม่เห็นเลย เอ๊ะ มันอยู่ไหนนะ อยู่แถวนี้ไหมนะ เอ๊ะ อยู่แถวนี้ไหมนะ เอ๊ะ อะไรวะ ดำๆ เนี่ย อุ้ย ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ดำๆ เนี่ย ต้องเป็นอีเหยินแน่ๆ เลยเนี่ย อีบืนแน่ๆ เลยเนี่ย ใช่ไหม บืน บืนทำไมตัวโตไวแท้บืน ทำไมขาโตแท้บืน บืน บืนนี่ เอ๊ะ บืนเห็นน้อนไหมบืน บืนเห็นบักน้อนไหมบืน บืน บืนเห็นบักน้อนไหมบืน ไม่เห็นหรอกค่ะแม่ขา เอ๊ะ น้อนไปไหนนะ อยู่ใต้เตียงหรือเปล่านะ ไหนอยู่ใต้เตียง อุ้ย ใต้เตียงก็มีแต่หมูตี๋ หมูตี๋ตี๋ ตัวเองหมูตี๋ตี๋ ไม่ตื่นเหรอลูก ฮะ ไม่ตื่นเหรอเราอะ เมื่อไหร่เราจะตื่น แล้วก็ อุ๊ย ไอ้บืนอยู่นี่ แล้วตัวที่อยู่ใต้ผ้าคลุมอะ คือตัวอะไรวะ อี อุ๊ย เห็นบักน้อนไหม ไม่เห็นหรอกค่ะแม่ครับ เดี๋ยวพี่ทีก็จะจวบหัวมันครับ พี่ทีไม่เห็นมันหรอกครับ มันไปไหนก็ช่างหัวมันนะครับ พี่ทีไม่อยากอยู่ใกล้มันค่ะ เดี๋ยวมันจวบพี่ทีครับ เดี๋ยวแม่เอาขี้ตาออกให้ เดี๋ยว มันไม่รอ มันมองไม่เห็น มันหลบไซมอนไม่ทัน ที ทีแป๊บนึง ทีแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลูก เน่า หล่อยัง หล่อยัง อ้วน อ้วน บักอ้วน บักหัวที อ้วน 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 บืน บืนไม่ตื่นเหรอ มันไม่ตื่นเหรอ ยังไม่อยากตื่น ฮะ นี่ก็ยังไม่อยากตื่น โอ๊ย หาน้องต่อกันนะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อุ๊ย อุ๊ย อยู่นี่เหรอ อุ๊ย แม่นี่ ไม่เห็นน้อนเลย น้อนแอบ น้อนแอบเนียนใช่ไหมล่ะแม่ แอบเนียนปุดๆ เลยแม่ มองหาน้อนก็ไม่เจอเลย อี หมา อุ๊ย ตุ๊ก หมา เฮ้ย แอบอะไรอยู่ตรงนี้ หมา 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 เล่นน้ำฝนมา มาแอบอยู่ตรงนี้ ขี้ดื้อ